อ่าเฮ้ย เฮ้ยแบบแบบแบบโอ้ยจะได้จะได้ สวัสดีปูปี พวกนายทำอะไรกันอยู่ โอ้ได้เหรอเราไม่ได้เล่นไอ้กดได้เลยนะไหมไหมเพื่อแต่พวกนายเอาจะแค่จะเออคือว่ามีใจเธอเอาใจแค่ให้อะยะ วู้ โอ้ในขอแต่สิไม่เมื่อกี้อะ คือว่าจะแค่ น่าจะไม่ได้เดี๋ยวเมื่อกี้คือขอโทษขอโทษป่ะ ฉันชอบจะแค่แล้วใช่ฉันแตะเลยเว้ย โอเคนะขอเราสัมผัสไม่เมื่อกี้ คือว่าจะแค่มีความต่ออะไรมากเลยนะเมื่อกี้ เออเออช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ ทำบ้าอะไรกันเนี่ย สตี มัมมี่ อ่ะ นั่นตัวอะไรนะมันก็คือจระเข้ มัมมี่ คือจระเข้มันคือ alligator ไม่ใช่มันคือมันคือจระเข้ตั้งคุณตาบอดคุณบ้าเนี่ยมันคือจะ alligator ไม่ใช่ชื่อว่า alligator ชื่อว่าจระเข้เขา baby โอ้ ขอโทษนะพอดีฉันไม่รู้ก็ช่างสิจะจะมาได้ระเบิดตำรวจตำรวจ มีอะไรฮะเนี่ยคือว่าพวกนั้นมีแค่ฆ่ามันสุดสีเลยคือคุณตาบอดคุณบ้าเนี่ยมันคือ alligator มันคือ alligator นะไม่ไม่ไม่ผมชื่อว่า ไม่ไม่ alligator คือ baby เฮ้ย คือว่าคือเดี๋ยวคิดว่าตัวลกใช่ไหมจะยิงเลยอ่ะโอ้ไม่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 ปิว ไม่ โอ้โหอึ้งเลยโอเคไม่คุณต้องไปกับ โอ้โอ้ ต้องโอเคไปก่อนจุ๊บจุ๊บ ฮ่าฮ่า ในที่สุดฉันก็ชนะเจ้าตอนเฮล ใครเนี่ย อ่านั่นคือใครเนี่ยฉันชื่อว่าแบเกียมนักผจญภัยยังไงล่ะ เออแล้วแต่ฉันน่ะไม่สนสนเลย เอาเจ้าตอนเฮล ยิง ไม่ ไม่บีโอ้ผมไม่ต้องเจ้าตอนเฮลปอง เอ้ยเยี่ยม เยี่ยมเลยโอ้อยู่ดีพ่อหนุ่มโอ้คุณช่วยพวกเราไว้ให้ไฟเจ้าตอนเฮล หมายความว่าอะไรมีกง ไม่ไม่ ไม่อยู่จะด้วยเอง เออฉันจะทำอย่างหนึ่งอืมด้วยความฝันเป็นจริง ปึก